สวัสดีช่วงเย็นวันหยุดนะครับ วันนี้พามาดูอีกพืชอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่สวนครูบ้านนาของเราปลูกนะครับ ก็คือน้ำเต้านะครับ มีหลากหลายพันธุ์เลยนี่ดกมากเลยนะครับ มีหลากหลายพันธุ์มาก กำลังดกครับ ช่วงนี้กำลังติดดอกติดลูกเลย เขาปลูกง่ายนะครับ น้ำก็ไม่ต้องรดเยอะนะครับ แต่ดกมากเลย ตอนนี้กำลังเป็นดอกเยอะเลย อันนี้น้ำเต้าจิ๋วนะครับ น้ำเต้าจิ๋ว มีหลายแบบมากเลยนะครับ มะเขือก็มีนะครับ มะเขือสีขาว มะเขือยาวสีขาวสวยมากเลย อีกอันหนึ่ง มะระหัวใจนะครับ กำลังจะสุกแล้ว อันนี้เก็บไว้ เก็บเมล็ดทำพันธุ์ต่อ ลูกโตมาก อันนี้น้ำเต้างูนะครับ น้ำเต้างูยาวมาก อันนี้แก่แล้ว รอเก็บเมล็ด มาดูแปลงผักบ้าง อันนี้ก็หอมนะครับ ผักชีลาว นี่อีกต้นที่ภูมิใจนำเสนอเลย แคแดงนะครับ ดอกแคแดง เยอะมากเลย ไม่ได้อยู่หลายวัน ไม่ได้เก็บเลย นี่ เริ่มร่วงแล้ว ดกมาก เดี๋ยววันหลังจะพาดูอีกรอบนะครับ วันนี้ค่ำแล้ว ลาไปก่อนนะครับ